สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วกับคอนเทนต์ที่มีความสดใสที่สุดในช่องเราตอนนี้
เออใช่
หลังจากเครียดๆมาเยอะมาก
แล้วเอาจริงป่ะรอคอยอยากทำมากเพราะอันอื่นอ่ะมันเครียดมันหนักอ่ะมันจริงจังอ่ะแต่นี่คือแบบมีความสุขรู้แบบโอ
ใช่ แต่อันนี้เราต้องขออนุญาตแจ้งคนดูก่อนเลยนะว่าเราอาจจะไม่ได้ทำทุก
้
EP
เออ
นะคะเรา อนุญาตแล้วกัน
อืม
เลือกเฉพาะ EP ที่เราคิดว่ามันพีคๆมาทำ
เราชอบอ่ะว่ากันเถอะเราสมมติเราเขินอ่ะก็เรียกก็จะเอาอันนั้นแหละ
คืออย่างนี้เท้าความแล้วกันว่าเราอะถ่ายกันแค่อาทิตย์ละ1วันทุกคน
เออใช่
เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่ต้องทำมาก
ใช่
นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราอาจจะขออนุญาตเลือกทำเฉพาะบาง EP เนาะ
พูดเลยข้ามบ้างอะไรบ้างเออแขกดูก็ต้องดูช่องเขาเองทุกกี้เอ่อ
ใช rookiethailand นะคะทุกคนค่ะ
อันนั้นไปดูได้นะแต่เราก็จะแบบ react ได้แค่บางอันบางตอนเฉย
ใช่ แต่ตอนนี้นะคะเรากำลังจะดู WxY เนอะ EP 3 นะคะ
ๆอ่า
หยิ่นวอร์ออกเดทเติมความหวานงาวาซาน
เออใช่ ชอบมากชอบมากอีชอบมากโอ๊ยดูเลยฮะ
ดู
ดูเลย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 
โอเคค่ะ
อืม
Every night in my dream I see you.
เพลงน่ากอดเลย
โอ๊ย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 
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วก็โดนอะไรลิขสิทธิ์
I feel
เอาเลย ผมพร้อมที่จะ วาดรูปโป๊คุณเลยครับ
ไม่ธรรมดา
เออ
เชิญเข้าไปนอนครับ
ที่ไหน อะไรครับ
แจ็คเหมือนกันนะ
อ๋อ
เอาดิเอาดิถอดเอาดิ
ว้าว โอ้ย ที่หลังถามพี่วอบ่อยๆ
<laughs>
ถามสลับกันด้วย
ขอทุกเทปนะคะวอท้าหยินหยินท้าวอท้าเข้ามากันมา
ใช่ เราแฟนคลับเราจะได้มีอะไรให้ดู
นะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ โอ้ย
กูเมื่อยแล้วเนี่ย เสร็จได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้เคียงเรียบร้อย
โอเค
เหลือท่านอนให้วาดเหรอ
อืมแน่นอน
เป็นไงครับ
มันโรสไงโรสก็ตะกะโรสไง
ว้าว แล้วทำไมมันมีสามขา ทำไมมันมีสาม
ไม่ต้องใช้แบบก็ได้มั้งวาดอย่างเงี้ย
ก็ของจริงเป็นอย่างนั้น ก็ของจริงเป็นอย่างนั้น เฮ้ย อ๋อดูผิดดูผิด นี่มุมมืดแปลก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WxY ด้วย
อืมเออพูดมาทำไม
เราอยู่ที่ไหน
เออ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมเข้าท่าริเวอร์เทลนะครับดูบรรยากาศก็คือเนี่ยครับ
เข้าท่า
เห็นท่าเรือแล้วก็แม่น้ำนะครับ
โอ้สวยจัง
นั่นเลยสิฮะ
วันนี้นะครับเรามา
พามาเดทไง
อืม
ในเมื่อแบบ
อืม
วิวดีขนาดนี้
ชอบการบล็อกตาแบบขีดตาแบบดำๆอ่ะ เท่ว่ะ
ใครเป็นคนคิดเนี่ยบ้าเราเป็นเล่นวันนี้มานอนด้วยกันปะเนี่ย วันนี้มานอนด้วยกันปะเนี่ย
เออ
ลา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 กูเกลียดเพลงนี้ลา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 
มันก็มีนอนบ้างเป็นบางเวลาใช่แล้วแต่เหตุการณ์
อืม
ครับผม ปกติ
อีเหี้ยอียอชอบแบบเนี้ยชอบเบรกอีดอก
ทำไมคุณถึงแบบพาผมมา
ชื่อแล้วกัน
อืม
เดทที่บรรยากาศแบบนี้
เอ้าก็เพิ่มแบบว่าความบรรยากาศดีๆอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าเพิ่มอารมณ์ศิลป์
อืมอืมอืม
ที่เพราะว่าพามาเพราะว่ามันยังเปิดประเทศไม่ได้ไงเราไม่สามารถไปต่างประเทศได้อะไรเงี้ยก็มาเที่ยวในเมืองไทยเราก่อนถ้าเปิดแล้วอยากไปประเทศไหน
ผมอยากไปประเทศไทย
อุ้ยโอ้โห
ไปยากมากประเทศไทย
อีดอก อีดอกน่ารักอู้หู
โอ้ย
ยข่าวมากอีดอก
แค่หนึ่งแบบที่ผ่านมา
โอ้ข่าวมาก
นี่คืออะไรแปะเป็นยันเลย
เออ
มาผมสั่งอาหารมาแล้วเรามากินไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่า
เออ
ได้เลยจ้ะ
มารู้จักกันให้มากนิดนึง
อะไรฮะ
ปกติแล้วคือไปทำงานด้วยกัน นอนห้องเดียวกันหรือแยกห้อง
นอนห้องเดียวกันนะ
อืม
วนนะครับวนนะครับ
ควรยังไงทำเสียงให้หน่อย
มันจะเป็นแบบไล่แบบ
จริงเหรอ
ผมแก้ปัญหาคือการแบบไม่อยากทำให้
พี่วอน่ารัก
แต่ว่าเขาเป็นคนตีนอะ
เขา กลัวว่าเขาคนแล้วเขาจะ เสียความมั่นใจ ผมก็เลยเดินไป เปิดประตูแล้วก็ปิดประตูทำ แล้วเขาก็จะตื่น
เอ้ยสะดุ้ง
แล้วผมก็กลับมานอน
น่ารักว่ะ
จริงเหรอแล้วเขามีอะไร
น่ารัก
ว่าเวลาคุณนอนด้วยกันเรารู้สึกว่าแบบ
หิวแหละ
เออ
ไม่มีเขานอนนิ่งมากเหมือนเด็กอ่ะ คือเขาหลับท่าไหนเขาตื่นเช้ามาท่านั้นเลยเอาว่าผมเข้ามาคุม
อืม
เช้ามาก็อยู่
อืม
คุณเนี่ยเป็นคนหลับง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่นะ
ส่วนใหญ่คุณน่ะฝันเรื่องอะไร
ฝันเนี่ยแทบจะฝันทุกคืนเลยนะฝันแบบไปเรื่อยมากอ่ะ ฝันแบบปัญญาอ่อนอ่ะ
อืม
แล้วมีผมในฝัน
โอ้ย
อ่า แล้วเรือไปอีกแล้วเรือไปใช่ป่ะเดี๋ยวเขาลงเรือกันเองเดี๋ยวมันก็ลงกันเอง
ก็มีอยู่บ้างบางครั้งอะไรเงี้ย
ดูตา
เออ
ตื่นมาเปียก
ฉันเกลียดตาพี่วอเมื่อกี้มาก
เออโอ้ยน่ารักเนอะน่าหยิก
ว่าเขาเป็นแพรวพราวอ่ะ
เปียกทุกทีเลย ฉี่แตกกลัวอะไรฝันไล่ทุบอยู่นั่นแหละ ฉี่ทุกคืนเลยเวลาคุณฝันนี่คุณเคยมีผมอยู่ในนั้นมั้ย
เออเออเออ อีเหี้ย
ไม่มี คนมันเจอกันทุกวันมันก็ต้องเก็บไปฝันอยู่แล้วแหละ
เออเออก็จริงนะ
เว้ยพูดเรื่องฝันจนแบบเยอะแล้วเนี่ยเราไปหา อะไรสนุกสนุกทำบนเตียงกัน
อืม
ช้อน
เกลียด
เกลียดเสียงเลยอีดอกสาวเหี้ย
เดี๋ยวกัดลิ้น
อ๋อชักอ่ะชักชัก
เดี๋ยวกัดลิ้น ทุกคนครับ
อีดอก
งั้นเราขอเวลาส่วนตัวของเราสองคนสักครู่นะครับ
ครับผม
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเราทำอะไรบนเตียง
โอ้ยคิดดีไม่ได้เลยอ่ะมึง
โอ้โหเหนียวเลย มีผมจริงได้ไงวะ
เออ
อุ้ย
เออ
โอ้ย
เอ้ย
อ๋อทำให้นั้นเลย
สัตว์ อีเหี้ย เออชอบชอบชอบ
บอกไม่บอก
ทำอะไรกันนะ
เนี่ย
ผลจากการต่อยกันเมื่อกี้
เกลียดกันทำหน้าเพีย อุ้ยลูก
มาไง
โอเคเรามาตั้งชื่อดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
เอาชื่อแบบอินเตอร์นิดหนึ่ง
เอาเป็น น้องน้
อุ้ยบอกว่าอินเตอร์ก็จะ ต้องกรี๊ดเลยนี่ งั้นเอาชื่อนี้ดีกว่า
ำชื่ออะไรเดี๋ยวฮะ
วอลเทอร์
วอล
วอลเทอร์
อะไรติดอยู่ในลิ้นหรือเปล่า
วิเศษนะพี่บอลวิเศษนะพี่บอล
แวกแวกแวก
กูเก่งทำเสียง
ไม่รู้ว่าติดอยู่ในลิ้นหรือเปล่า
วอลเทอร์
เรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่า
ได้
เราดูหากันทีเล่นบ้างเถอะ
มาแข่งกันทุกที
มาซึ่งเกมคืออะไรครับ
เกมก็คือ กระดานงู
ว้าว
คลาสสิกมาก
ก่อนนะคะ
คลาสสิกมาก
ว่าใครจะได้เป็นคนเริ่มนะคะ
ครับผมกติกาก็จะเหมือนเกมบันไดงู เราทอยลูกเต๋าปุ๊บไปตกอยู่ตรงไหน แล้วมันมีโจทย์ให้ทำอะไร เราก็ต้องทำตาม quest นั้นๆนะครับ จนใครที่ไปถึง finish ก่อน คนนั้นก็เป็นผู้ชนะไปครับผม
มาหนึ่งสองสาม
ไอ้ห้าครับ เฮ้ย
นี่เลยเหรอ ลุกนั่งสามที่โดยเอาลาเนตวางไว้บนหัวห้ามทำหล่นทำหล่นกลับไปช่องเดิม
อ๋อแล้วเนี่ย
ทีโดยให้ลาเนตไม่หล่น
น้องวอลเทอร์เนี่ยเป็นมัสคอตของลาเน
อุ้ยดัง
เฮ้ยสุดแล้ว
ฉันนึกถึงอาแปะลำไทยเก๊ก
อย่าว่ายิน
ส่วนลุ่มอ่ะ
อย่าว่ายิน
จบเกมนะพาไปหาหมอเลย
เอาไปแล้ว
คือเหมือนกัน
เขาน่ารักมากเลยอะเขาเหมือนตุ๊กตา
เนาะท่าทางอะไรเขาได้หมด
มา
หนึ่งสองสาม ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเพลงไก่ย่าง
เป็นจังหวะอะไรดีคะไก่ย่างเวอร์ชันคุณ
เอาเป็นไก่ย่างแบบ EDM
อ่ะร้องให้ได้นะ
ไก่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  ไก่ย่างตุ๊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 
<laughs> ให้กูมาดูอะไร
<laughs> กูก็อยู่อีดอกอะไรเนี่ยกูงง
ให้กูมาดูอะไรอีกแล้วเนี่ย ไก่ย่าง
น่ารัก
ไก่ย่าง EDM ก็มา
EDM น่ารักมึงดูดิพี่วอ
หาทำ อีดอกหาร้องหาทำเหลือเกิน
พี่วอร้อง EDM ให้นะ
แล้วจะพี่บอยเป็นคนดนตรีใช่เหมือนตอนเขาเรียนมหาลัยเขาเป็นแบบมือกลอง
ใช่เขาเก่งอยู่แล้ว มือกลองด้วยเออใช่เขาก็ทำเราก็เล่นตีอยู่ได้ทุกอย่างเลยตีกลอง ได้หมด
ยังไม่จบ
ยังอีกเหรอ
ยังไม่ถูกเผาเลยเนี่ย
พอแล้ว
ตุ๊บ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 เผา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 
พอละ
สนุกเขาแร่
เออ
สนุกคุณเขาแร่
1 2 3ไม่เป็นไรป่ะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหแม่งจะขึ้นกลางบันไดเลย
ถ้า1 บวก 1เท่ากับ2แล้วหยิ่นกับวอเท่ากับ1ไง
ทำไมอ่ะ
กลายเป็นคนเดียวกันไง
เออ
เขาเขินนะนะ
อ่ะไก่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 
กาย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 
1 2 3 4 5 6
โอ้โห
อุ้ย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 
เออ
ไม่อยากได้เลยไม่อยากนึกสภาพเลยว่า
3
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถือว่าผ่าน ถือว่าคุณจะ1
เออ
2 3เผาฝั่งตรงข้าม1เรื่อง
มาได้เวลาเผาเรื่องของคุณวรรณรัตน์หนึ่งเรื่องเลยครับ ทุกคนเคยรู้ไหมว่า บุคคลผู้นี้เนี่ยครับ เคยใส่กางเกงในตัวเดียว
โอ้ย
ก็กางเกงในมันเหมือนกันเลย สีเหมือนกันเลยสีเขียวขี้ม้า ก็ผมไม่รู้ก็คือมันแบบมันจะเป็นกองรวมกันเป็นกางเก้งในใช่ไหมที่ซักแล้วอ่ะ
โอ ยมึง
แซบ
เขินแล้วเนี่ย
แซบ
เอ๊ะของเราหรือเปล่านะ
ถอดมาเลยของผมถอดมาเลย
ถอดออกมาเดี๋ยวนี้
ถอดออกมา
ผมว่า
โอ้โหถ้าถอดก็ไม่เหลืออะไรแล้วระหว่างทำงาน
โอ้โห ทีเด็ดเลย
เดือดเลย
1 2 3 4 5 6
ให้ฝั่งตรงข้ามหัวเราะทำไม่ได้ถอยหลัง3ช่อง ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้
โอ๊ ย
ย
โอ๊ย หุยถ้าเป็นกูนะ เออ
โอเคยัง
โอเคได้
โอเคยัง
เกมนี้มึงต้องชนะ
โอเคยัง มาตาผม
ฮ่าขำด้วยน่ารัก
ถ้ามาลงที่29คือหา เน้นหา
อ่ะ 1 2 3 4เฮ้ยคุณโยนไปเลย ขวา
อุ้ยอิน ไอ้บอก
อ๋อไหลกราบ
อ้าว
วัดจุกตัวเองสองจุกแบบนี้เรียกว่าจุกอะไร
โอ้สวยเลย
นะ
น่ารักว่ะ
สีใครจะชนะ ทำได้ทำ
อืมอืม
ชนะอีกแล้วครับผม
เออเออ
พี่วอน่ารักว่า
น่ารัก
อันนี้ครับ
โอเคดึกแล้วง่วง งั้นผมขอส่งคุณเข้านอนก่อนดีกว่า
ได้ครับด้วย
เออ
ได้ฮะ
บทเพลงไก่ไก่ไก่ย่างถูกเผาของ EDM
EDM
พอแล้ว
หนังกายกายทุย
ไงไก่ไก่ไก่
สักทีนึง โอ้โห
เออเออ
อุ้ย
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย
คุณนาย
เป็นบาร์เดม
ผมเปียก
เออมาดามมาดาม
คุณหนาวป่ะครับ
หนาวดิ
นี่เลยฮะลูกของเราเนี่ยมี ตัวช่วย
คือไงให้ออกไหมเหรออุ้ย
นอน
เอ้ยขาไม่เป็นไรนะคือ
อุ้ย
นอนอ่อยเวอร์
ขาอุ่นแล้วแต่ว่าตัวมันหนาว
ไม่เป็นไรลูกเรา มี
เฮ้ยคุณทำลูกเองเหรอคุณ
อืม
ผ้าห่ม
โอ้โห
อื ม อีสัตว์อีสั้ตว์
โอ ย
โอ้ย
ดูได้
เฮ้ย
ทำได้ทำได้
ได้
เล่นด้วยหมดเลยเว้ย ไม่ต้องขายกองต้องขายกันแล้ว โหมาจากหนังหน้าแล้วเนี่ย โอ้ยนอนดึกขนาดนี้โซมไหมเนี่ยหาอะไรบำรุงหน่อย
อุ้ยสวยเลยอ่ะ พี่วอสวยไปเลยอ่ะ
อุ้ย
สวย
อะไรอะ
ถึงดึกขนาดนี้ไม่ว่าจะหนักขนาดไหน
ผู้หญิงก็คือสวยเลย
นี่แหละ
เออ
Water Sleeping Mask สูตรใหม่ของ Laneige เขา
วอลเทอร์
โอ้โห เฮ้ย
น้องวอลเทอร์
ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยมันช่วยมันต้องช่วยเยอะมากเลยมันช่วยอะไรอ่ะ
นี่เลยใช้มาร์คชะลอความ
ปลอมเกินเหตุเกินเหตุมาก
ฟื้นฟูผิว
เกินเรื่องเกินราวมาก
ผิวที่เสียไปเนี่ยจะกลับมาเปล่งปลั่ง ว้าว
มันจะมีครีมตัวไหนที่มันสามารถทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวนี้เอาอยู่
ผมไม่เชื่อคุณขายเกินไปแล้ว
อุ้ย ผมไม่เคยขายเลยจริงๆมันดีแบบซูเปอร์
คือมันจะมีครีมอะไรที่ทำอย่างนั้นได้เหรอ
Laneige Water Sleeping Mask สูตรใหม่คือตัวนี้เนี่ยนะเขาดีกว่าสูตรเก่าตรงที่ทาไปปุ๊บเนี่ยบำรุงได้ลึกกว่าเดิม
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยพรุ่งนี้ตื่นมาคือแบบว่านุ่มกว่าตูดน้องวอเตอร์อีก
อุ้ย
โอ้โห
นึกว่าตูด
ไม่ต้องพูดแล้วทาเลย
ผมไม่เชื่อคุณหรอกมันจะมีครีมที่ไหนที่ทำ
ไม่ต้องพูด
อืม
มันจะมีครีม โอ้โห มันชุ่มชื้นมากครับคุณโอ้โหผมเหมือน โอ้โหผมเชื่อคุณแล้ว มันไม่ มันคือของจริง
อะไร
เออ
มาถึงตาผมแล้วคุณท้ายผมบ้างดิ
เป็นอะไร
เออ
ได้
แล้ว
เป็นอะไร
มันเข้าไปลึกไง
โอ้ควักเยอะใช่เปลืองเลยอะ
ตรง น้ำ โอ้โห สุดยอดมากครับ
โอ้
ไม่แต่จริงๆอะแค่ผมนอนกับคุณอะตื่นมาก็สดใสแล้ว
เออ เออเออ
ทำไมแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยใครอยากตื่นมาหน้า
พี่วอเขินอ่ะพี่วอเข
ค่ะ
สดใสเนี่ยเพราะว่าคุณไม่มีชั่วโมง
ิน
อะไรวะเนี่ย
ดังนั้นคุณเลยต้องใช้ Laneige นะครับสำหรับใครที่อยากหน้าสดใสเนี่ยง่ายๆเลยครับเข้าที่ Line @Laneige Chat and Shop นะครับสั่งซื้อเลยนะครับตัว Water Sleeping Mask สูตรใหม่ ถ้าเกิดซื้อในช่วงนี้เนี่ยรับไปเลยครับ น้อง Water สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Laneige ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราได้มาเล่นเกมสนุกๆ แล้วก็มอบความน่าใสให้เราสองคนนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมพบกับ WxY นะครับ รายการดีๆ คู่ช่อง Rookie Thailand นะครับ ในวันที่ 16 ทุกวันที่ 16 นะครับผม
หนึ่งด้วยหนึ่งด้วย
หนึ่งด้วย
ลืมหมดแล้ว
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับรายการคุณภาพคือดูแล้วแบบว่า
เออ
ดูเรียกได้ว่าไปดูไม่ต้องเยอะ
อ่ะ
คำถามเดิมเลย
ดูอะไร
กูกำลังนั่งดูอะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs> น่ารักอ่ะมึง
ฉันว่าฉันเกลียดความร่มเรือของเขาอะ
เอาแต่อันนี้พูด
แต่มันเป็นเอกลักษณ์
เออแต่ก็น่ารักแล้วก็มีความเป็นผู้ชายมีความแบบ
เออ เป็นผู้ชาย
ความเรียวอ่ะเออชอบ
แต่ที่สุดแล้วคือฉันชอบความเป็นวิวอ ฉันชอบความแบบตุ๊กตาบาร์บี้ของเขา
อีกน่ารัก
เออ
แต่มึงเมากันเลยป่ะลาเนตเนี่ย กูซื้อแล้ว
รอ
ดีดีได้คือราคาไม่แพง
เป็นติใช่ราคาไม่แพง
ไม่แพงอันนี้ไม่ถึงพัน
ใช่
แล้ว
ตัวที่เป็นมาร์กปากก็ดีลายเดียวกัน
หลอดมันก็ใช้แบบ
เอออันนั้น
กลัวเข้าปากอยู่แต่ว่าอันนี้ดีไม่ใช้ชิงซื้อก็ดูอย่างนี้แหละดูในไกลอ่ะโดนตกอ่ะโดนตกอ่ะ
ได้ dog water มา
ฮะ
ได้ dog water มา
ไม่ได้
อ๋อแสดงว่าไม่ทันช่วงโปร เราดูย้อนหลัง โอ้ยเฮียเร็วมาก
นั่นแหละแต่เขาสั่งก็ดีดีก็คือดีแล้วก็ ดีอ่ะใช้ได้เลยราคาไม่แพงด้วยใช้ซื้อไปเถอะจริง
เออ อยากใช้บ้างจังเลยค่ะ
ซื้อค่ะ
เผื่อร้านเน็ตจะใจดีเออ มึงเป็นใคร
เออเป็นใคร
มึงเป็นใคร
โอ้โหอ่ะประมาณนี้ EP นี้
ก็ ฟินแล้วก็
น่ารักเดียว
กดส้นตีนตามเรื่องตามราวตามแบบหยิ่นวอร์
น่ารักดีชอบ
เออแต่อย่างที่บอกแหละเราว่ามันก็เป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาเนอะ ความแบบความ real
ก็ถามนุก EP แหละว่าให้กูดูอะไร
ๆเรากำลังดูอะไรอยู่วะเนี่ย
น่ารักเออ
แต่น่ารักแบบ moment ก็คือแน่นเอียด แม่แม่หมูยอคือฟินตายไปเลย
ใช่
นะคะทุกคนค่ะก็ ฝากแล้วกันเนาะฝากแล้ว
พอแล้วเออ
ฝากแล้วกัน WxY นะคะทุกคนค่ะทุกวันที่1และ16เนาะ
ใช่
ทางช่อง YouTube rookiethailand นะคะทุกคนนะตอนนี้น่าจะไปถึง EP 6 แล้วปะ
6 6 6ใช่แล้วสุด6เลย
น่าจะมี EP 6 แล้วนะทุกคนค่ะก็ไปดูกันเนาะทั้งรายการ WxY เนาะฝากทั้งตัวหยิ่นวอร์
ใช่
นะคะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์เนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะกดกระดิ่งจริงก่อนนะคะทุกคนค่ะเราจะได้รู้ว่า ทางช่องเราลงคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนดูเนาะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ฝากไป follow กันในช่อง Twitter ด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ลาก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดู EP 6 ต่อแล้ว
ใช่
นะคะทุกคนค่ะก็วันนี้ก็สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ